สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้ค่ะ เอ อันดาเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
พลอยคะ ทุกวันนี้สภาพแวดล้อมของเราก็ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตอยู่นะคะ ทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เอ่ย ภาวะโลกร้อน น้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายมากกว่าแต่ก่อน รวมทั้งอะไรอีกเยอะแยะเลย ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแล อนาคตโลกของเราก็อาจจะแย่ไปมากกว่านี้นะคะ
นั่นสิคะอันดา แต่ทุกวันนี้ก็มีการรณรงค์เรื่องการรักโลกมากขึ้น มีการจัดกิจกรรม หรือกำหนดวันสำคัญต่างๆ จนเกิดเป็นกระแสตื่นตัวไปทั่วโลกเลยล่ะค่ะ
ดีเหมือนกันนะคะ ที่เราเองก็ไม่นิ่งนอนใจ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เห็นแล้วรู้สึกดีนะคะ ที่คนเราหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
ใช่แล้วเลยค่ะอันดา แล้วอันดาทราบหรือเปล่าคะว่า เรามีวันพิเศษในการตระหนักถึงการดูแลโลกของเรา หรือที่เรียกว่าวันคุ้มครองโลกด้วยค่ะ
อ๋อ พอทราบมาเหมือนกันค่ะ แต่อันดาก็จำวันไม่ค่อยได้นะคะพลอย เพราะมีวันสำคัญเรื่องนั่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้ทุกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันคุ้มครองโลก หรือ EarthDay ค่ะ วันคุ้มครองโลกถือเป็นวันสำคัญเพื่อรำลึกถึงธรรมชาติ และกระตุ้นให้ทุกคนมีสำนึกในการปกป้องคุ้มครอง และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโลก โดยผู้ที่ริเริ่มแนวคิดวันคุ้มครองโลกเป็นคนแรกก็คือ เกลลอร์ดเนลสัน สมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เกลลอร์ดเนลสัน ได้ขอให้ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี หยิบยกเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นวาระแห่งชาติ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้เกิดกระแสตื่นตัวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไปทั่วสหรัฐอเมริกา เพราะมีการนำสารเคมีมาใช้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ทางสหรัฐอเมริกาได้ออกพระราชบัญญัติแก้ไขมลพิษในอากาศของสหรัฐอเมริกา และมีการจัดตั้งองค์กรพิทักษ์สิ่งแวดล้อมขึ้น จากนั้นจึงประกาศให้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน เป็นวันคุ้มครองโลก ซึ่งเริ่มใช้ครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม นับแต่นั้นเป็นต้นมา
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วการที่เรากำหนดวันคุ้มครองโลกขึ้นมาแบบนี้ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้จริงเหรอคะ
จริงๆ แล้วปัญหานี้ก็เกิดขึ้นเรื้อรังมานาน ต่างก็มีองค์กรต่างๆ ที่ตื่นตัว เพื่อช่วยการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมกันอยู่เสมอ วันคุ้มครองโลกเองก็มีการกำหนดขอบเขตเป้าหมายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
หืม ดีเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นขอบเขตในการทำงานก็คงจะไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ว่าแต่เป้าหมายที่ว่ามีอะไรบ้างเหรอคะ
เป้าหมายหลักจริงๆแล้วก็จะมีเพื่อลดอัตราการเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศและอนุรักษ์สภาพป่าที่เหลืออยู่รวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์สร้างองค์กรต่างๆทั่วโลกเพื่อให้ร่วมกันปกป้องธรรมชาติและสำคัญที่สุดคือสร้างจิตสำนึกให้ทุกคนช่วยกันรักษาโลกค่ะ
อันดาพอทราบข้อมูลมาอยู่บ้างเหมือนกันค่ะว่าทุกวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานทั่วโลกได้ร่วมกันรณรงค์และจัดกิจกรรมต่างๆด้วยทั้งการส่งเสริมปลูกต้นไม้การอนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ในชนบทรวมทั้งรณรงค์ให้มีการอนุรักษ์ป่าที่เป็นต้นน้ำลำธารและที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะอันดาแค่นี้ยังไม่พอนะคะเรายังมีการรณรงค์เรื่องการคัดแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิลหรือการนำกลับมาใช้ซ้ำเป็นการลดปริมาณขยะนั่นเองค่ะ
ว่าแต่พลอยคะแล้วประเทศไทยของเราได้เริ่มให้มีการรณรงค์เรื่องวันคุ้มครองโลกเมื่อไหร่เหรอคะ
สำหรับประเทศไทยเริ่มมีการรณรงค์ให้มีวันคุ้มครองโลกเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีที่มาและวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนมีสำนึกในการปกป้องคุ้มครองและดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มูลนิธิธรรมกายได้นำเสนอสู่ที่ประชุมผู้แทนองค์กรพุทธศาสนาทั่วโลกขอให้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ชาวพุทธทั่วโลกมาจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม อันจะเป็นการคุ้มครองโลกอย่างถาวร โดยใช้คำขวัญว่า Clean the world, Clean the mind เพราะนอกจากที่เราจะคุ้มครองโลกด้วยการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว เราก็ยังต้องมีธรรมะคุ้มครองใจอีกด้วย จนในที่สุดสมาชิกองค์กรพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกได้มีมติเอกฉันท์ให้วันคุ้มครองโลกเป็นวันที่ชาวพุทธจะได้จัดกิจกรรมเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมกับการรักษาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ควบคู่กันไปนั่นเอง
เยี่ยมไปเลยนะคะเนี่ยที่นอกจากเราจะได้ช่วยกันคุ้มครองโลกแล้วก็ยังถือเป็นการคุ้มครองใจของเราไปในตัวด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะถ้าใจของเราสะอาดเราเองก็มีกำลังใจไปคลีนโลกเหมือนกันค่ะ
อันดาว่าถึงเราจะกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนเป็นวันคุ้มครองโลกแต่เราก็ต้องรักโลกให้ได้ในทุกวันเพื่อโลกที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ
ข้อนี้จริงที่สุดเลยค่ะแล้วอันดาล่ะคะมี plan ทำกิจกรรมอะไรในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนหรือเปล่า
อันดาเองก็จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการรณรงค์ให้ทุกคนมาช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมผ่านทางโซเชียลค่ะแล้วก็ว่าจะชวนพลอยไปร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการรักโลกกับสถานที่หรือองค์กรที่เขาจัดกิจกรรมด้วยกันดีไหมคะ
ได้เลยค่ะอันดา พลอยเองก็ว่าจะช่วยโลกด้วยอีกทาง อย่างการแยกขยะ ลดการใช้ทรัพยากร ใช้ให้น้อยลง ใช้แล้วใช้ซ้ำ และก็นำกลับมาใช้ใหม่ให้ได้ในทุกวันเลยค่ะ
ไหนๆ เราก็มาช่วยกันคุ้มครองโลกแล้ว ก็อย่าลืมคุ้มครองใจของเราด้วยการไปทำบุญ หรือร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาในวันคุ้มครองโลกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนไม่สะดวกเดินทางไปทำบุญที่วัด ก็สามารถร่วมกิจกรรมออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom หรือไลฟ์สดของวัดที่จัดกิจกรรมกันนะคะ
ในครั้งหน้าจะมีเรื่องราวดีๆ อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมติดตามชมรายการคิดใหญ่ใจดีในช่วงคิดดีมีความรู้กันนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย